สวัสดีครับ สวัสดีนานาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักตกกุ้งทุกท่านครับ วันนี้ น้าต้อมสายสี่ และหญิงต้อยคนเดิมครับ จะมาขึ้นชุด พร้อมตกกุ้งให้นานาและมือใหม่ได้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสิ่งของในวันนี้เราต้องมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมี
N
N แล้วก็ทุ่นนะครับ วันนี้เราใช้เป็นทุ่นเม็ดกลมสำเร็จรูปนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ โล stopper หัว stopper ขั้นกลางระหว่างทุ่นนะครับ แล้วก็ เอ่อลูกปัดขั้นทุ่นนะครับ
ลูกปัด
แล้วก็ตัวเบ็ดพร้อมลูกหมุนนะครับ แล้วอุปกรณ์อีกเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวจะมาให้ หญิงต้อยเป็นคนสาธิตนะครับว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรก เราจะ ใส่สายก่อนนะครับ
stopper หัว
อ่า stopper หัวครับ อ่าแหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดึง อ่า
ผูกโบ ผูกห่วง
อ่าผูกถูกผูกห่วง
เดี๋ยว
ดู ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผูกให้เป็นห่วงก่อนนะครับ ขั้นแรก ครับ ดึงเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการตัด
ขออนุญาตใช้ปาก
อ่าขออนุญาตใช้ ใช้ ใช้ฟันดึงนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ อ่า มันก็จะได้ในลักษณะที่เห็นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึง stopper ขึ้นมา ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะครับ อ่า อย่างที่เห็น หญิงต้อยช้าๆหน่อยนะครับ แล้วหลังหลังจากนั้นก็
มันชิน มันชิน
ทำการ ใส่ในโลที่เราเตรียมไว้นะครับ
ดันไปให้สุดค่ะ
ดันให้สุด
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็วัดขนาด
เก็บปมเก็บเก็บปมก่อนค่ะ
อ๋อ กัดอีกแล้ว <laughs> เอาไฟแช็กลนดีกว่า
ค่ะ ไม่ถนัด ไม่ถนัด
เนาะ อ่า
สองเมตร
อ่าสองเมตรนะครับเราก็
สำหรับคนอื่น ไม่รู้ <laughs> แต่สำหรับเรา
<laughs>
หนึ่งวา
อ่า หนึ่งวานะครับ
กับอีกหนึ่งแขน
หนึ่งแขน
เพื่อเสีย
อ่า
ตัดค่ะ
สองเมตรของเรานะครับ ที่เราวัด ไม่ขาดแน่นอน แต่อาจจะเกิน หลังหลังจากนั้นเราก็ม้วนเข้าไปเลยครับ
ม้วนไว้ค่ะ ปึ๊บ
หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มประกอบทุ่นเข้าชุดนะครับ โดยการขั้นตอนแรก
stopper สี่เอส
อ่า stopper สี่ เอส ใส่เข้าไปก่อนนะครับ หนึ่งตัว
ดึงเลย
อ่า โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ลูกปัดขั้นก่อนนะครับ
ลูกปัดมองยากหน่อยนะคะ
อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า หญิงต้อยสายตาไม่ค่อยดีครับ
แก่แล้ว <laughs> แก่แล้ว
<laughs> หลังจากที่ใส่ใส่กำลังใส่อยู่นะครับ อาจจะตื่นเต้นพูดลิ้นรัวไปบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกของพวกเรา
ไม่ถนัดเลย
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น อ่า หลังจากนั้น อ่า ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการใส่ทุ่น เป็นขั้นตอนต่อไป
ลูกปัดก็มีหลายสีแล้วแต่จะเลือกเอาให้เข้ากับตัวทุ่นนะคะ
ครับ ลูกปัดก็มีหลายสีอย่างที่หญิงต้อยบอกนะครับ อย่างตัวนี้เป็นทุ่นสีแดงเราก็จะใส่ลูกปัดสีใสนะครับ
มันจะได้สวยงาม
อ่า ใส่เข้าไปแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่ลูกปัดอีกเหมือนเดิม ขั้นกลางระหว่างทุ่นเนาะ
ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ แค่สวยงาม
<laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะ อ่า จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค แล้วก็จะใส่ stopper เข้าไปอีกตัวนะครับ ปิด
ตู
ตูดมัน อย่างที่เห็นเลยครับ อ่า ครับ
จะได้แบบนี้นะคะ
ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ขั้นตอนต่อไป
ลูกหมุนค่ะ
เป็นลูกหมุนนะครับ อ่ะเดี๋ยวช้าๆนะ
อันนี้เป็น ลูกหมุนเบอร์แปดนะคะ
จะสอนหลายๆท่านผูก ขั้นตอนแรก ใส่เข้าไปในห่วงรูครับ
ใส่ห่วงค่ะ
อย่างที่เห็นเลยนะ นะต้อยทำช้าๆนะ
ม้วนกลับมาค่ะ
อ่ะม้วนกลับมาครับสอดที่รูเดิม
แล้วก็ สอดที่รูเดิมค่ะ หนูไม่ถนัดนะ เพราะว่าปกติแล้วหนู
อ่า
หนูใส่ใกล้ๆไง อันนี้ใส่ไกลแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น อ่ะค่ะ
นะครับ
แยกเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็รูดค่ะพี่พี่น้องๆ
อ่า
อ่า
อ่า รูดเข้ามาครับ
ให้มันได้ประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ม้วน
อ่าโอเคหลังจากนั้นเราก็วน
จะวนประมาณ
กับสายหลักนะครับ
อย่างนี้ค่ะจับอย่างนี้
อ่าโอเค
วนประมาณสามรอบก็ได้ห้ารอบก็ได้ค่ะ
สามรอบห้ารอบ ประมาณนี้ครับ
สอง
ยิ่งเยอะยิ่งแน่นครับ
สาม แต่เราใช้แค่
สามรอบก็อยู่แล้วสำหรับ
สามรอบขออนุญาตใช้ปากหน่อยนะคะ
<laughs>
ไม่ถนัดเลย แล้วก็สอดเข้าไปบนนี้
เข้าไปตามรูเดิมของมันนะครับ
ค่ะ
แล้วทำการดึง ค่อยๆดึงครับ ไม่ต้องรีบ เห็นไหม
ดึงสองย่างค่ะ ดึงอย่างนี้เลย
โอเค <laughs> เอาโอเค เดี๋ยวผูกใหม่อีกรอบนะครับ อ่า เราตัดสายออกนิดนึง แล้วทำการผูกใหม่ หญิงต้อย ตื่นเต้น
มัน
คลิปแรกครับ
ไม่ถนัดนะเพื่อนๆ
ผิดถูกอะไรก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับ
เอาเอาเหมือนเดิมนะ ทำแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะ
อ่าทำแบบเหมือนเดิมเลยครับ
เอาสอดเข้าไปแล้วก็
อ่าสอดเข้าไปสองรอบ
ม้วนกลับมาเข้ารูเดิม
อ่า
แล้วก็
แล้วก็กลับมาหาสายหลักครับ แล้วทำการวนที่สายหลัก
หนึ่ง สอง
สามรอบพอ แล้วก็
สาม
ย้อนกลับไปที่ห่วงครับ
เนี่ยค่ะ
มันจะมีสองห่วงนะ ดูให้ดีนะ
เข้าไปทั้งสองห่วงเลย
อ่าเข้าไปทั้งสองห่วงเลยนะครับ อ่า ยัดเข้าไป
เพราะว่าน้าต้อมถ่ายฝั่งนั้นเราเลยไม่ถนัด
ครับ แล้วก็ทำการดึง
เหมือนเดิมค่ะ
อ่า
ดึงเลยค่ะ
ดึงเลย
ปืด
ทีเนี้ยแน่นแน่นอน
อยู่ค่ะ
ครับอยู่แน่นแน่นอนครับแล้วก็ทำการตัดแล้วก็ลนไฟครับ
ตัดค่ะ
อาจจะพูดเยอะไปนิดอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
นี่เสร็จวิธี การเข้าทุ่น และก็การผูกลูกหมุนนะครับ
ไม่มีหลุดแน่นอนค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราก็มาพัน เตรียมรอการผูกเบ็ดขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู การผูกตัวเบ็ดตกกุ้งกัน นะครับผูกง่ายๆ
ตัวเบ็ดวันนี้เลือกใช้เป็นเบ็ดเซเว่นนะคะ
ตามสไตล์นะต้อย เบ็ดที่เราผูกเป็นเบ็ดเซเว่นนะครับ
ทรงเซเว่น
ลากวน ล็อกก้ามได้หมดครับเซเว่นตัวนี้ ที่สำคัญจะวัดจะยกได้หมด
ปกติจะต้องนั่งเหยียบแต่ว่าวันนี้คือ
ครับ สายที่เราใช้เป็นสาย พี อี นะครับแนะนำเป็น
ศูนย์
ศูนย์จุดสี่
เล็กสุด
อ่าวิธีการผูกนะครับดูนะครับจับทางด้าน
จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาทับไว้ข้างบนแบบนี้
อ่าทับไว้ข้างบน
สายน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ
อ่าฝั่งด้านหน้า
ฝั่งด้านหน้าตัวเบ็ด ต้องให้อยู่อย่างนี้ตลอดค่ะ แล้วก็เอามา
แล้วก็อ่าหลังจากนั้นดึงล็อกไว้นะครับหญิงต้อยอย่าหนีดิ
ห้ารอบค่ะ หนึ่ง
มาเดี๋ยวต้อมจับให้อ่า หาคนจับไว้ให้ตึงนะครับแล้วก็หมุนไว้ห้ารอบเลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าห้ารอบก็พอครับแล้วจับ หลังจากนั้นอ่ะดูนะครับ
สอดเข้ารูนี้ค่ะ
จะรับเป็นลักษณะนี้ครับก็สอด เข้ารู ต้อยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามัน
<laughs> ตาไม่ดี อ่าพอหลังจากสอดได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆจับแล้วก็ดึงนะครับดึงที่ปลายสายหลัก
ดึงให้ตึงก่อนนะเพื่อนๆก่อนที่จะดึงขึ้นมาข้างบนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเผื่อบางทีตรงนี้มันอาจจะเล็ก
อ่า ครับ
เบ็ดบางรุ่น เรียบร้อยค่ะ
ดึงแล้วเราก็ลองดึงแรงๆนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ว่าอยู่ไหม พออยู่แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือตัดสายแล้วก็ลนไฟเหมือนเดิมครับ ลนไฟ
เรียบร้อยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปดูให้ดีนะครับ เราจะใช้ระยะ แค่หนึ่งกำมือนะครับ ในการทำห่วงบนเพื่อจะเอาไปสอดใส่ลูกหมุนนะครับดูนะครับ จับ อ่า
สี่นิ้ว
สี่นิ้วล็อก
สี่นิ้วเดี๋ยว
ครับผมแล้วก็จับ
ผูกห่วงค่ะ
ผูกอ่าให้เป็นห่วงนะครับแล้วก็ ผูกล็อกได้เลย แค่นี้เองครับง่ายๆไม่ได้ยากเลยครับ ดึงโอเค ก็จะได้ห่วงจากสายตัวบนนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับทำการตัดแล้วก็ลนไฟ
ไม่ต้องให้ติดมากค่ะ
ครับไม่ต้องติดมากนะ
เรือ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 
โอเค
ประมาณนี้
แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งคือการนำสายที่ผูกกับตัวเบ็ด โอ้ยังข้ามขั้นตอน
ทองแดงค่ะ
อ่าวิธีการพันทองแดงนะครับ พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการพันกัน
แล้วแต่ถนัดนะแต่แต่ว่าหนูทำแบบนี้
อืม พันจากข้างล่างขึ้นข้างบน พันไปเลยครับ กี่รอบตามใจ แล้วแต่ความชอบครับ อยากได้หนักก็พันเยอะๆ อยากได้พอดีพอดีก็พันพอดีพอดีครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นกันไหมครับ อืม
แต่เราคือเอาแบบสวยงาม
อ่าพอสวยงามครับ ให้มันมีน้ำหนัก เพราะว่าเบ็ดเซเว่นมันมีน้ำหนักในตัวอยู่แล้วครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดเลย
ตัดเลยค่ะ ใช้ครีม
ตัดแล้วก็ใช้ครีม
เก็บนิดหน่อย
เก็บปลายคมมัน ไม่ให้มัน ไอ้นั่นหน่อย มันจะได้ไม่บาดมือครับ
ฝั่งนี้ค่ะทำแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ
ดึงให้ตึงนะครับ
ระวังปลายเบ็ดด้วยนะคะ หนูโดนบ่อยมาก
<laughs> ใช้กรรไกรตัดเล็บก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ครับ
ประมาณนี้เลยค่ะ
ขอดูหน่อย
เก็บอีกนิดนึง
เก็บให้สวย
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
เสร็จขั้นตอนการผูกเบ็ด แล้วก็พันลวดทองแดงนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งวิธีที่นาๆหลายๆท่าน ยังทำไม่ได้กันนะครับ ก็คือเอาสายเข้าห่วงลูกหมุนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้หญิงต้อย ใส่ให้ดูครับ ก็เป็นลูกหมุนที่เราผูกจากทุ่นเมื่อกี้อ่ะสอดเข้าไปเลยนะครับ ตามคลิปเลยครับ ครับ พอสอดเข้าไปแล้ว
นี่ค่ะห่วงห่วงที่ทำไว้สำหรับตรงนี้เลย
อ่าเอาตัวเบ็ดใส่เข้าไปครับ อ่าลอดเข้าไปแล้วก็ทำการดึง อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ ชุดตกกุ้งของเรา โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู อี พี หน้าว่า จะมีอะไรให้ติดตามกันอีก คอยติดตามกันด้วยนะครับ พวกเรานะต้อมสายสี่ ขอขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ อย่าลืมกดซับ ให้พวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะครับ
สับตะไคร้
<laughs> พูดผิดพูดถูกเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ซับตะไคร้ให้พวกเรานะครับ
สับตะไคร้
ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ